มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กู้ภัยปรับแผน หลังเจออุปสรรคค้นหาแตงโม คาดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเจอ เมื่อเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า หน่วยกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูประชุมปรับแผนการค้นหาแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ ดาราสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงเช้ามีอุปสรรคทางน้ำ เนื่องจากมีเรือสัญจรผ่านไปมากขึ้น รวมทั้งน้ำเองมีความเย็นและความลึก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมตร ทำให้การค้นหามีความลำบากค่ะ โดยขณะนี้มีการจัดกำลังชุดประดาน้ำเพิ่มเติมอีกกว่า ห้าสิบ นาย ในการค้นหาจากระยะ สอง กิโลเมตร เป็น สิบ กิโลเมตรค่ะ ทั้งนี้จากข้อมูลจุดพิกัดการตกน้ำยังไม่ชัดเจนนะคะ ซึ่งปกติผู้ที่หายจะมีระยะเวลาอิ่มตัวใน สามถึงสี่ ชั่วโมง อาจจะค่อยๆเริ่มลอยน้ำขึ้นมา หากเวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโอกาสเจอลอยอยู่กลางแม่น้ำค่ะ กู้ภัยปรับแผนหลังเจออุปสรรคค้นหาแตงโม คาดไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ